วันนี้พี่คิวมีแพลนไปไหนครับ
วันนี้เราไปกินร้านลับๆมาถึงแล้วนะครับตรงนี้ป้ายเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างใน บอกเลยครับบรรยากาศดีมากดูดินั่งกินข้าวริมน้ำกะเพราจานละห้าสิบบาท มาถึงแล้วก็มาเขียนว่าสั่งอะไรครับใส่ชื่อไปด้วย กะเพรานะแห้งๆเลยสำหรับคนชอบแบบคั่วๆดูดีเลยชิมชิม รสชาติดี อันนี้เกาเหลาเส้นปลานะสั่งเป็นต้มยำไป เครื่องบินนะเครื่องบินเครื่องบินนะ วัตถุดิบดี เส้นปลาอร่อย ก๋วยเตี๋ยวได้เลยเรากินเรียบร้อยแล้วอาหารดีรสชาติดีความสะอาดดีบรรยากาศดีราคาดีมากนี่ครับรับลมริมคลองให้สิบเต็มสิบ